ชักดาบออกมาแล้วฟาดฟัน ปาได้ป่าวะ โอ้ย นมนะ เฮ้ย โดนไปดิ นมนะ อย่า นมนะ นมเอา เออ ฮ่า ฮ่า ตึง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 ได้อะไรอ่ะ ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อถ้าถามว่ามีประโยชน์ไหมอาจจะกัดก็ได้นะ ไปกัดมันเลยลูก เฮ้ย เป็นอะไรกับบ้านกูเปล่า ตื้อดื้อดื้อมันกัดไม่ได้ มันกัดไม่ได้ หนูกลับบ้านแล้วลูก กลับบ้านเรา เก็บเอาได้แล้ว อ้าวผมอลาดิน บาย วู้ วู้ อุ้ยเหี้ยยิงได้ด้วย รับไป บราตามมาสิ ตามมาสิ ตามมาสิ easy easy อ้าวฮะ เฮ้ย เอ้า อะไรอ่ะ เฮ้ย วู้ฮู้ ยูฮู เฮ้ย มาดิ บรุสเกลบรุสเกลบรุสกบสกบรุสกเบลโอ้ย ร้อน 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 ไปเลย ยูฮู ทีม อย่า ไม่มีกล่องไหนจะได้เลย ไปเลย โอ้โห บายบาย อ้าว เฮ้ย บาย ก็กดแล้วเนี่ย เอ้ย อ้าว เราชอบกินผัก กำลังเดินไปที่กล่อง lucky block สีชมพู สีรุ้ง และมันไม่มี lucky block อันไหนเลย ที่มันรีครู <gasps> โอ้ my god โอ้ my god พี่แมวเขาหลบได้ แล้วเขาหลบมาตรงนี้ โอ้ย มึงตีกูโดนได้ไง